จันเอ็งฟื้นแล้วเหรอ ข้าเนี่ยเป็นห่วงเอ็งแทบแย่ได้แต่คิดว่าถ้าเอ็งเป็นอะไรไปจริงๆอะ ลูกๆเอ็งจะอยู่ยังไง
ฝากลูกๆด้วย
จันเอ้ย ถ้าเอ็งจนปัญญาจริงๆอะ ข้าว่า เอ็งไปทำงานกับเศรษฐีคงเถอะ
แม่นกกาว่าวเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็นึกหลงรัก คิดว่าเป็นลูกในอุทร เอ เอ
เรื่องมังจงหรือจะกินไปยังไม่มีเลยอ่ะแล้วจะเลี้ยงหลังไว้อะไรยังไงเลี้ยงไม่ไหลหรอกเอามาเอามาเอามาลิงนะ บอกให้ปล่อยมือเอาหลังว่าคืนมา
เดี๋ยวนี้นะเอาลูกฉันคืนมา เอาลูกฉันคืนมา ลูกฉัน เอาลูกฉันคืนมา
จัน
ยิง
จัน
ยิง
ฉันเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
ลูกฉัน ลูกของฉันเขาเอาลูกฉันไปแล้วอ่ะยิง เขาเอาลูกฉันไป
จัน
พี่ละเมอถึงใครอ่ะ พี่ละเมอถึงอีจันใช่ไหม พี่คิดถึงมัน ตอนที่นอนอยู่กับฉันเนี่ยนะ ใช่ไหมฉันถามว่าใช่ไหมพี่ละเมอคิดถึงอีจันใช่ไหมใช่ไหมฉันถามว่าใช่ไหม นี่ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เมื่อกลางวันน่ะ พี่ไปแอบเจอมันมาใช่ไหม พี่ยังไม่อิ่ม ยังไม่พออีกอะ ถึงตกดึกต้องมานั่งละเมอถึงมันอะฮะ ฮะ
โอ๊ย ดาวพอแล้วพี่บอกให้พอไงนี่เดี๋ยวลูกตื่น
ไม่ ฉันจะพูด จนกว่าพี่จะจำได้สักที ว่าอีจันเป็นคนทิ้งพี่ไม่มีผัวใหม่ ส่วนฉัน คือคนที่ดูแลพี่ ฉันมีดาวคือเมียพี่ไม่ใช่อีจันได้ยินไหมได้ยินไหม
พอแล้วดาว
ได้ยินไหม
โถ่
ฉันเป็นเมียพี่อีดาวคนนี้เป็นเมียพี่ได้ยินไหม
เฮ้ย
ผัวเรียม พี่บังคับฉัน ให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะ
คุณหมอคะ คุณหมอคะ จัน คุณหมอคะ คุณหมอคะ คุณหมอคะวัดชีพจรได้ต่ำมากเลยค่ะ
เตรียมยาคนไข้ด้วย
ได้ค่ะ
จับแขนเอาไว้ จับแขนไว้ คุณเป็นญาติคนไข้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
คนไข้มีไข้ขึ้นสูง จนเกือบช็อกนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
คุณหมอ ช่วยแม่จันด้วยนะจ๊ะ จะส่งแม่จันไปรักษาที่ไหนก็ได้
หมอพยายามเต็มที่แล้วครับ เราต้องส่งคนไข้ไปอยู่โรงพยาบาลที่มีเครื่องมือที่พร้อมกว่านี้ แต่ว่า
อะไรเหรอจ๊ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายครับ
จัน เอ็งเป็นยังไงบ้าง
พี่สุด
ใช่ข้าเอง
ที่นี่ที่ไหนอะ ใช่อนามัยหรือเปล่า
โอ้ยจันเอ้ย ข้านี่นะกลัวเองตายมากๆเพราะจู่ๆอ่ะเองก็ชักตาค้าง จนหมอเนี่ยบอกเขาว่าต้องส่งเองมารักษาที่โรงหมอในจังหวัด เพราะเองเป็นปอดอะไรนี่ล่ะ อย่าเพิ่งลุกนอนพักก่อน
แล้วลูกๆฉันล่ะ
เองนะไม่ต้องเป็นห่วงเพราะคุณนายแม้น่ะเขาอาสามาช่วยดูลูกๆของเองให้ เพราะเขาน่ะสงสารเองสงสารเด็กๆค่าหมอนะเขาก็ดูแลให้
ฉันเกรงใจคุณนายแมน
โอ้ยเองไม่ต้องเกรงใจหรอก รักษาตัวเองนะให้หายไวๆจะได้กลับไปอยู่กับไอ้พวกนั้น มันคงจะดีใจอะที่แม่กลับบ้าน
ขอบใจพี่สุดนะ ถ้าไม่ได้พี่สุดนะ ฉันคงแย่
นอนพักซะนะเองน่ะ จะมาบอกน้ำตาตื้นอะไรกันตอนนี้ล่ะ เอา นอนนอน พักเยอะ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป